เกลาลัด Podcast เคล็ดลับ ฮาวทู เกลา ที่จะทำให้คุณเป็นตัวเองที่ดีขึ้นกว่าเดิม เราจะมาแชร์ tips และ How to เพื่อเปิดเส้นทางลัดแต่ไม่ลับของนักเกลา ให้หูตาสว่าง bling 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 อย่าลืมกดติดตามช่อง Klaoshow ด้วยนะคะ เกลาลัด Podcast เคล็ดลับ How to เกลา ตอน ห้า ขั้นปั้นวินัยแบบชิวๆ ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นสิ่งนี้ต้องรีบมาฟังเลยนะคะ เช่น อยากตื่นเช้าเนาะ แต่กด snooze ตลอดเลย สายเสมอ เลทตลอด เป็นไหม อ่า หรืออยากไปวิ่งตอนเช้าเนาะ แต่ทำได้ไม่กี่ทีก็เลิกซะงั้นเลย หรือไม่อยากไม่อยากเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งเนาะ แต่ก็นะ เสร็จไม่เคยทัน ปั่นนาทีสุดท้ายทุกที หรือฝันอยากลดน้ำหนักจ้ะ แต่แล้วขีดเดียวไม่ใช่หนึ่งโลอย่างที่ใฝ่ฝัน หรืออยากฝึกนั่งสมาธิกับเขาบ้างอ่ะ ก็รู้ว่ามันดีเนาะ ช่วยลดเครียด แต่ไม่ถึงห้านาทีก็ทำไม เลิกก็หลับนะคะ ถ้าใครมีสิ่งเหล่านี้เนาะ พี่หญิงอยากให้ลองมาฟังเคล็ดลับ How to เกลาตัวนี้กันนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอยากจะตั้งใจทำความดี อยากจะทำอะไรเรื่องดีๆให้กับตัวเอง จะพัฒนาศักยภาพตัวเอง จะแก้นิสัยไม่ดี แต่ทำไมมันวนกลับไปที่ลูปเดิม เนาะ ทำไมอ่ะ เออ เราต้องหา why ให้เจอก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะพบทางออก พูดง่ายๆนะคะ ที่เราทำไม่ได้หรือเราวนกลับมาที่ลูปเดิมก็เพราะว่าเราขาดคำว่าวินัย ภาษาอังกฤษใช้ว่า self discipline มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะ ไอ้วินัยเนี่ย เพราะว่ามันทำหน้าที่ควบคุมตัวเรา มันเป็นพื้นฐานในการต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นๆอีกมากมายเลย ถ้าเทียบไปแล้วนะ วินัยเนี่ยก็เหมือนเสาเข็มของบ้านนะคะ ถ้าขาดสิ่งนี้แล้วเนี่ย บ้านก็อาจจะล้มคลืนไม่เป็นท่าเลยเนาะ แปลว่าถ้าเราต้องการจะสร้างบ้านให้มั่นคง รากฐานก็ต้องแข็งแกร่ง เราจึงจำเป็นต้องมีเสาเข็มเนาะ ไอ้เสาเข็มที่ว่าก็คืออะไร ก็คือวินัยที่กำลังพูดถึงอยู่เนี่ยนะคะ เราต้องตอกมันให้ลึกมากพอเนาะ เพื่อให้เราสามารถต่อยอดนิสัยอื่นๆที่ดีๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะอะไร เพราะนิสัยดีๆหนึ่งอย่างเนาะ จะนำไปสู่นิสัยดีๆอีกหลายๆอย่าง และในทางตรงกันข้ามนะคะ นิสัยอันตรายอย่างหนึ่งก็จะนำไปสู่นิสัยอันตรายอีกหลายๆอย่างเช่นกันเนาะ ยกตัวอย่างเนาะ ถ้าเรามีวินัยในการตื่นแต่เช้า เราจะสามารถสร้างนิสัยเช่น เอ้ย ออกกำลังกายตอนเช้า เอ้ย มีเวลานั่งสมาธิ โอ้ อยากได้อ่านหนังสือด้วย เอ้ย ได้ทำงานอะไรที่แบบต้องการสมาธิเยอะๆ อ่า เนี่ย ตื่นเช้าอย่างเดียวนะ สามารถเกิดนิสัยอื่นๆดีๆอีกตั้งหลายอย่างเลย เพราะอะไร เพราะมันเหมือนกับเรามีเวลาเพิ่มขึ้นในวันนั้นเนาะ เราก็จะสามารถเติมกิจกรรมบางอย่างที่เราไม่เคยทำได้เข้ามา ในทางกลับกัน ถ้าเรามีนิสัยตื่นสาย เราก็จะมีนิสัยทำไม เร่งรีบ ลวก ทำอะไรพอผ่าน เพราะไม่ไร ไม่มีเวลาจะทำให้มันดีไง อ่า แถมยังจะเป็นพวกขี้หงุดหงิดหัวร้อนง่ายอีกด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเรากำลังเพาะนิสัยอันตรายอื่นๆตามมาจากนิสัยอันตรายเพียงอย่างเดียว เนี่ยแหละเขาเรียกว่านิสัยที่ทำให้เกิด chain reaction ถ้ามันเป็นนิสัยเชิงบวกคือนิสัยที่ดีงาม มันก็จะเรียกว่าจะเกิด positive chain reaction ขึ้น คือคุณจะได้นิสัยดีๆอีกหลายๆตัวตามมา แต่ถ้ามันเป็นนิสัยอันตราย คุณก็จะได้ negative chain reaction ก็คือนิสัยอันตรายตัวอื่นๆ เพิ่มอีกนั่นแหละ น่ากลัวไหมคะเนี่ย วันนี้ผิงเลยนะ อยากจะแบ่งปัน ห้า ขั้นปั้นวินัยมาฝาก แล้วอยากจะให้ลองไปทำดูกับตัวเองเลยเนาะ เพราะว่าอยากให้วินัยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากภายในตัวเรา มันจะได้ยั่งยืนสถาพรสืบไปจ้า มันมี ห้า ขั้นนะ ขั้นแรกคืออะไร ขั้นแรกคือการสร้างทัศนคติเชิงบวก หรือการสร้าง positive mindset นั่นแหละ เพราะเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรกเลยว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อจากนี้ไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี ถูกต้อง มีประโยชน์ และนำไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ การสร้างวินัยเนี่ยนะ มันกลายเป็นว่าต้องเริ่มต้นจากความคิดและความเชื่อที่ถูกต้องก่อน ที่เขาเรียกกันว่า mindset นั่นแหละ มี mindset ที่ดี มี mindset ที่ถูกต้อง หรือในทางพุทธศาสนาจริงๆ มันก็คือคำว่าสัมมาทิฏฐิ คือเริ่มต้นถูก เดี๋ยวสัมมาอื่นๆจะตามมา อ่า เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันดี มันถูกต้อง มันมีประโยชน์ เราจะอยากลงมือทำไหม ไม่ เราก็จะเฉยๆ เราก็รู้สึกว่าผัดวันประกันพรุ่งไปก่อนใช่ไหม เออ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่มันต้องฝืนตัวเองด้วยแล้วอะ ทำไม เฮ้ย เราก็จะยิ่งผัดเลยนะ ผัดไปเรื่อยเลยถูกปะ แปลว่าเราควรจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าทำไมต้องทำ ทำแล้วมันดียังไง เออ คือการเอาคำตอบของคนอื่นมาใช้ มันก็ได้นะ แต่มันไม่ยั่งยืนเท่ากันตอบด้วยตัวเองถูกไหมคะ เพราะว่าเราจะทำมันแค่ตามกระแสเท่านั้น พอหมดกระแสเราก็จะหมดอารมณ์ในการทำ อ่ะ ยกตัวอย่างอะไร ง่ายที่สุดที่เราเห็นกันชัดมากเลยก็คือตอนพี่ตูนเขาวิ่ง ตอนนั้นคนแห่วิ่งตามมากมายล้านแปดทีเดียว หลังจากนั้นกระแสซาลง ทุกคนได้เอารองเท้าเก็บเข้าตู้ แต่ช่วงนี้กระแสมาอีกแล้ว อาจารย์ชัชชาตินำวิ่งทุกเช้าเลย เราจะฟิตอีกรอบไหม เออ ประเด็นคือถ้ามันไม่ได้เกิดจาก mindset ที่ถูกต้องเนาะ มันก็จะยากอะเนาะที่จะได้มาวิ่งเหมือนอาจารย์ชัชชาติอะ สังเกตไหมคะ อาจารย์ตอบว่าอะไร ทำไมถึงได้ตื่นแต่เช้าแล้วมาวิ่งได้ เพราะท่านอยากให้ตัวเองแข็งแรงจะได้ดูแลตัวเองแล้วก็ลูกชายได้ เนี่ยเห็นไหม นี่คือเหตุผลว่าทำไม นี่มันเป็นทัศนคติของอาจารย์เนาะที่มีต่อการวิ่งทำให้อาจารย์เกิดวินัยในการวิ่งจนถึงปัจจุบัน อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยคือกล่อมตัวเองให้ได้ก่อนด้วยนะคะ อีกอย่างนะ อีกอย่างที่นอกจากมีทัศนคติที่เป็น positive แล้วนะ สิ่งที่เราต้องกล่อมตัวเองเลยก็คือวินัยไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถ เราก็เป็นคนมีวินัยได้ มันสร้างได้ เพราะว่าถ้าเราไม่มีหวังมาตั้งแต่แรก ถ้าเราบอกตัวเองว่ายังไงฉันก็ทำไม่ได้หรอก ฉันเป็นคนไม่มีวินัย แค่นี้มันก็จบข่าวแล้ว ยังไม่ทันเริ่มเลย มันจบตั้งแต่ยังไม่เริ่มแล้วนะคะ ข้อสองเนาะ คือการตั้งเป้าหมาย หรือการสร้างแรงบันดาลใจ ใช้คำว่า strong motivation ก็ได้ แต่เป็นการตั้งเป้าที่หรือการสร้างแรงบันดาลใจที่เป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงให้กับตัวเอง เพื่อให้เป็นแรงผลักดันให้เราเริ่มต้นก้าวและสามารถก้าวต่อๆไปได้ กระทั่งเราสามารถสร้างสิ่งนั้นๆ วินัยในเรื่องนั้นๆ ให้เกิดขึ้นได้จริง ยกตัวอย่างนะ เรารู้ว่าสมาธิเป็นเรื่องดี มีประโยชน์มากมายเลย อ่ะ อันนี้เป็น positive mindset ละ เป็นข้อหนึ่ง โอเคไหม อ่ะ แต่เมื่อเราบอกว่าเราอยากให้สมาธิช่วยทำให้เราหายเครียด อันเนี้ยเรียกว่าเฉพาะเจาะจง อันเนี้ยเป็นประโยชน์ เป็นเป้าหมาย เป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราอยากจะทำมันจริงๆ เป็นเรื่องเฉพาะเรา อ่า เราตั้งเป้าว่าจะให้สมาธิช่วยเราคลายเครียดนะคะ เราก็เลยจะเริ่ม แต่ของเพื่อนเรา เขาอาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะตั้งเป้าให้สมาธิช่วยเพิ่มสติให้ฉัน หรือฉันอยากจะให้เพิ่มเรื่องของโฟกัสในงาน นึกออกไหม คือแต่ละคนน่ะจะมีเป้าหรือมีแรงบันดาลใจ มีเหตุผลในการทำที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะ อ่า แต่ถ้าเราสามารถหาอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงกับเราได้ มันจะดีที่สุด เพราะมันจะเป็น motivation ก็คือเป็น เป็นสิ่งที่จะดึงดูดนะคะ หรือว่าโน้มน้าวให้เราได้ลงมือทำ แล้วก็ทำต่อไปจริงๆเนาะ แต่ว่านิดนึงก็คือการตั้งเป้าหมายนะคะ แนะนำว่าควรเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย หรือถ้าจะเป็นแรงบันดาลใจก็จะต้องเป็นสิ่งที่ motivate หรือเป็นแรงบันดาลใจของเรา หรือว่าจะโน้มน้าวเราให้มันมากพอ คือมันต้องกระตุ้นต่อมอยากให้เราลงมือทำให้ได้อะ เออ คือถ้าเกิดหาเหตุผลส่วนตัวไม่ได้นะ ยากมากเลย ที่จะทำได้ตลอดต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสองคือต้องทำอะไรที่มันเฉพาะเจาะจง คือต้องตั้งเป้าที่มันเฉพาะเจาะจงให้ได้เนาะ ต่อมาข้อสามคืออะไร ก็คือต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะ หรือพี่หญิงใช้คำว่า big commitment คือ commitment ธรรมดาไม่ได้ คือมันต้อง big เลย คือแบบต้องใหญ่เบิ้มนะคะ พูดง่ายๆว่าการสร้างนิสัยดีๆอย่างหนึ่งเนี่ย หรือการเลิกนิสัยไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นอาการเลิกบุหรี่หรือการเลิกเหล้าเนี่ย มันไม่ง่ายเนาะ มันต้องเอาจริง คือถ้าเราไม่มุ่งมั่นจริงๆ ย่อมทำไม่ได้นะคะ เวลาในชีวิตเรามีเท่าเดิมเนาะในแต่ละวัน แปลว่าถ้าวันนี้สมมติเราอยากจะเริ่มต้นทำสมาธิ แปลว่าอะไร เราต้องแบ่งเวลาตรงไหนให้กับการทำสมาธิ อ่า แปลว่าอาจจะต้องตัดบางกิจกรรมออกหรือเปล่า เพื่อให้สมาธิมีที่เสียบเข้ามาได้ถูกปะ อ่ะ สมมติว่าเราชอบดูซีรีส์ตอนค่ำ แต่ถ้าเรายังดูเหมือนเดิม เราก็ไม่มีเวลานั่งสมาธิแน่นอนถูกไหม เพราะว่าเรานั่งดึกเกินไปทำไม เราก็ง่วงเราก็หลับแหละ หรือว่าถ้าเราไม่รีบนอน แต่หัวค่ำเราก็จะมา ก็ตื่นมานั่งตอนเช้าก็ไม่ได้อีก คือพูดง่ายๆว่าการจะเอาสิ่งใหม่เข้าไป มันต้องตัดใจเอาของเก่าออกไปก่อนให้ได้นะคะ เหมือนเราเอาแต่กินนะ ถ้าเราไม่ถ่ายเลยทำไงคะ เราก็อึดอัดตายเลยเนาะ ร่างกายก็รวนหมดเลย เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราตั้งใจจริงเนาะ ในการจะทำอะไร เราต้องพิจารณาดีๆเนาะ ว่าเราจะทำมันยังไง อ่าอะไรที่ไม่สำคัญตัดออกได้ เรารู้ดีสุดตัวเราเองเนี่ยรู้ดีที่สุดเลย ตัดมันออกไปก่อนนะคะ แล้วมันจะนำไปสู่การบริหารจัดการเวลาที่ดีขึ้น ทำให้เราสามารถที่จะมีเวลาทำสิ่งที่เราอยากจะทำใหม่ๆ อันนั้นน่ะได้ พูดง่ายๆว่าตัดกิจกรรมไร้สาระที่มันไม่สร้างคุณค่าหรือไม่จำเป็น และไม่ส่งผลถึงเป้าหมายของเราออกไปก่อน เพื่อเพิ่มกิจกรรมที่เพิ่มมูลค่าให้กับชีวิต และทำให้เราเข้าเป้าหมายชีวิตของเราให้ได้จริงๆนะคะอ่าส่วนข้อสี่คือการลงมือทำและทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ ภาษาอังกฤษพี่ผิงใช้ตรงนี้ว่า repetition นะคะ ก็คือการทำซ้ำนั่นแหละ ก็คืออย่าลืมนะคะว่าง่ายๆหลักการของการเกิดนิสัยคืออะไร ก็คือการทำซ้ำๆอ่ะจนกระทั่งเราติดติดอะไรติดเข้าไปในกมล <laughs> กมลและสันดานของเรา คือหมายถึงว่าติดเข้าไปจนกระทั่งมันเป็นตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของเราเวลาเราไม่ทำเราอึดอัดอันนี้นะคะ ก็คือการทำซ้ำเนาะ การทำครั้งเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนาะที่เราจะสามารถสร้างวินัยนะคะ หรือสร้างนิสัยใหม่ๆของเราขึ้นมาได้เนาะอ่าแต่จะบอกว่าต้องทำไปซ้ำๆนานแค่ไหนเหรออ่ะไม่รู้ เพราะว่ามันอยู่ที่หลายปัจจัยมากๆเลยนะคะ แต่ขอแค่ว่าลองทำไปก่อนนะคะทำไปเรื่อยๆเนาะอาจจะเริ่มต้นทำไปเจ็ดวันก่อนก็ได้อะอ่ะสมมุติทำเจ็ดวันได้แล้วนะ ลองเพิ่มเป็นสิบสี่วัน ลองยี่สิบเอ็ดวัน ลองสามสิบวันอ่ะลองไปเลยเก้าสิบวันได้ไหม หรือยาวๆ หรือเก้าสิบวันอะไรประมาณนี้นะคะ พอเรารู้สึกว่าเราเริ่มคุ้นกับสิ่งนี้มากขึ้นเนาะ เออ มันก็จะเริ่มรู้สึกละ มันติดเข้าไปเป็นตัวเราแล้ว นึกออกไหมคะ อ่า แต่ว่านะ แต่ว่าถ้าเราทำไปแล้ว เกิดอาการอยากหยุดทำ อ่า เหมือนไม่มีความรู้สึกอยากทำต่อแล้ว อันเนี้ยเราต้องย้อนกลับไปมองข้อ ข้อสองนะ ว่า เฮ้ย ตกลงเป้าที่เราตั้งอะ ที่บอกว่าเป้าเฉพาะเจาะจงอะ หรือแรงบันดาลใจที่เราจะทำเนี่ย มัน มันมีปัญหาไหม เออ เพราะว่าอะไร มันต้องมีปัญหานะ เพราะมันกำลังกระทบอะไร กระทบความตั้งใจของเราไง มันกระทบ big commitment ของเรา มันกระทบความมุ่งมั่นตั้งใจของเรา ทำให้เรารู้สึกทำไม ไม่อยากทำต่อเนาะ อยากจะหยุด นึกออกไหมคะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะ เราอยากให้สมาธิเนี่ยช่วยคลายเครียด ถูกไหม แต่ทำสมาธิทีไรเนี่ย ยิ่งนั่งก็ยิ่งเครียด ไม่มีความสุขเลย แบบนี้แปลว่าอะไร มันบั่นทอนกำลังใจเนาะ แล้วก็ความตั้งใจของเราในการทำ แปลว่าเราต้องรีบสำรวจนะคะว่าเราทำถูกวิธีไหม คือการจะทำซ้ำได้เนี่ย มันดี แต่ก็ต้องสำรวจด้วยทำ reflection ด้วยว่า เออ แล้วเราทำถูกไหมอะ ต้องไปปรึกษาครูบาอาจารย์ไหมว่าท่านแนะนำเราไหม เออ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำไปยิ่งทำยิ่งเครียด มันจะเข้าเป้าไหม ในเมื่อเป้าคือการคลายเครียด ไม่เข้านะคะ เพราะฉะนั้นให้รีบแก้ตรงนี้นะ สุดท้ายถ้าเราแก้ได้เราก็จะไม่เลิก แต่ถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็จะ ล้มเลิก เพราะฉะนั้นการทำซ้ำๆไม่ใช่แปลว่าสักแต่ว่าทำเนาะ แต่แปลว่าทำแล้วก็ก็ต้องคอยมาเช็คอะว่า เอ้ย แล้วเรามีอะไรทำผิดทำพลาดอะไรมันค่อยเข้าเป้าไหม ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องปรับ มันถึงทำให้เราอยากจะทำต่อไป เพราะเราเห็นผลไปเรื่อยๆเนาะว่าเราทำดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นอย่างสมมติทำสมาธิแบบนี้เราก็จะบอกตัวเองไปเลยเนาะว่าเฮ้ยเราอะทำไม่ได้หรอก มันไม่ใช่แนวเรา เราทำเป็นคนสมาธิสั้น เราไปหาวิธีการคลายเครียดวิธีอื่นดีกว่าเนาะ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งปวงมาจากการที่เราทำไม่ถูกวิธี หรือว่าเราไม่มีครูบาอาจารย์มาคอยแนะนำไม่มี mentor อะไรประมาณนี้นะคะอ่าตรงนี้นะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เติมเข้าไปให้นะคะ ส่วนข้อ ห้า ก็คือล้มแล้วลุกแต่ไม่ล้มเลิกนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ never give up คนเราพลาดกันได้เนาะ พลาดแล้วล้มแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่เนาะ ถ้าเริ่มลงมือทำแล้ว วันต่อไปทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เราให้อภัยตัวเองได้นะ เรายอมรับในตัวเองเนาะว่าเออคนเรามันก็มันก็มีอะวันที่มัน up and down ใช่ป่ะ แต่ทำไมเดินต่อค่ะ สู้ต่อไป ล้มแต่ไม่เลิก ขอเพียงแค่อย่าพึ่งล้มเลิกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะสำเร็จในที่สุดนะคะ พยายามให้ได้เนาะ never give up นะคะ ถ้าเรายืนหยัดตรงนี้ไปได้เรื่อยๆ ฝืนทำมันไปได้เรื่อยๆ จนสำเร็จคราวนี้แหละ มันจะวกกลับไปเพิ่มตรง mindset นะ เออ mindset ที่บอกว่าเรื่องนี้มันดีมันถูกมันเป็นประโยชน์ มันจะยิ่งหนักแน่นไปอีก ไอ้วงจรเนี้ยไอ้ห้าขั้นเนี้ยจริงๆมันก็เป็นวงจรด้วย เพราะว่าพอเราทำขั้นที่ห้าได้แล้ว มันจะวกกลับไปที่ขั้นที่หนึ่งใหม่ เป็นการเติมเต็มขั้นที่หนึ่งอ่าอีกรอบหนึ่งให้มันหนักแน่นมากขึ้น เข้มข้นมากขึ้นนะคะ เราสามารถมองเป็นวงจรได้เหมือนกัน เพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นในรอบที่สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆอ่ะยกตัวอย่างนะ สมมติว่าเราทำสมาธิเป็นจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราใช่ปะจนเราทำไมรู้สึกทำไมคะ เฮ้ย ชอบสมาธิอะคือเรามี positive mindset อะกับสมาธิแล้วอะแปลว่าอะไร แปลว่าการตั้งเป้าในรอบต่อไปของเราอ่าข้อสองคือการที่มี strong motivation ในการทำสมาธิ อาจจะไม่ใช่แค่การลดความเครียดนะ แต่เราบอกว่าเราอยากจะโอ้เข้าถึงธรรมเลย บรรลุธรรมเลย ไม่อยากมาเกิดแล้วอะไรแบบเนี้ย เออ มีหรือเปล่านะคะ เออ ถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดแบบนั้นทำไม คราวนี้แหละ เราจะ โอ้โห ยิ่งขยันทำสมาธิเลย เพราะว่าเราพูดถึงเป้าหมายระยะยาวมากๆของเราแล้วอะเราจะไม่ล้มเลิกเลย เพราะถ้าเกิดแค่คลายเครียด พอเราหายเครียดแล้วอาจจะทำไม เอ้ย ไปทำอย่างอื่นต่อใช่ปะแต่ถ้าเกิดเป้าหมายที่มันเข้มข้นหนักแน่นนะ หรือระยะยาวไปอีกอ่ะ มันจะยิ่งทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้นานขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้แหละที่เรียกว่าวงจรที่มันจะทับทวีไปเรื่อยๆนะคะ สรุปว่า ห้า ขั้นปั้นวินัยก็คือ อันที่หนึ่ง สร้างทัศนคติเชิงบวก positive mindset สอง ตั้งเป้าหมายหรือสร้างแรงบันดาลใจที่เฉพาะเจาะจง strong motivation สาม มุ่งมั่นตั้งใจ big commitment สี่ ลงมือทำและทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ repetition ห้า ล้มแล้วลุก แต่ไม่ล้มเลิก never give up นะคะ เพื่อให้วงจรเนี้ยมันก็เกิดไปเรื่อยๆซ้ำๆเนาะ นอกจากนี้นะคะ ผิงยังมีเทคนิคอีกเล็กน้อยนะ พวกเราถ้าเกิดคนไหนได้เคยอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอาจจะเห็นเนาะว่าวินัยมันแปลว่า self discipline ใช่ปะ แต่หลายๆครั้งมันจะมีคำว่า self control เนี่ยพ่วงเข้ามาด้วยนะคะ self control กับ self discipline เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง พี่อยากจะให้ความหมายตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึง พูดง่ายๆว่าเวลาเราเนี่ยต้องการที่จะสร้างนิสัยที่ดีเนี่ยเราจะต้องลดละเลิกนิสัยไม่ดีไปด้วย พร้อมๆกันกับการสร้างนิสัยที่ดี อ่า มันก็เลยจะพูดว่าไอ้การลดละเลิกนิสัยไม่ดีเนี่ย อันนี้เรียกว่า self control ส่วนการเริ่มนิสัยที่ดีเรียกว่า self discipline พอจะนึกออกไหมคะ ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าเราอยากจะเลิกเป็นคนขี้เกียจ คุณต้องเลิกทำอะไรไร้สาระไม่เป็นประโยชน์ ซึ่งคนขี้เกียจส่วนใหญ่มักจะทำ เช่น ติดเกม ติดสื่อ ติดหนัง ติดแฟน หรือติดกัญชา พูดเล่น ล้อเล่น ติดกัญชาจะไม่ใช่ แล้วหันมาเริ่มทำอะไรที่คุณตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ เข้าคอร์สสัมมนาเพิ่มศักยภาพ การศึกษาดูงาน เพื่อทดแทนกิจกรรมเดิมของคุณ เพื่อให้คุณเป็นคนขยันนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณต้องการลดน้ำหนัก อ่า ก็ยังใช้เทคนิคนี้ได้ เพราะคุณควรจะต้องเริ่มต้นจากการลดอาหารพวกไขมันหรือน้ำตาล หรือว่าเลิกอาหารมื้อดึก เห็นไหม นี่คือลดละเลิกก็คือ self control ในขณะที่ต้องเริ่มออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารพวกผักผลไม้ควบคู่กันไป อันนี้แหละที่เรียกว่า self discipline นึกออกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสร้างวินัยจึงต้องทำสองอย่างควบคู่กันนะคะ ก็คือการลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดี ในขณะเดียวกันก็เริ่มสร้างสิ่งที่ดีเข้ามาด้วยเนาะ สุดท้ายแล้วนะคะ จะบอกว่าการสร้างวินัยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องใช้เวลานานแค่ไหนเราตอบไม่ได้อย่างชัดเจนเนาะ แต่ละคนใช้เวลาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับต้นทุนชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาแนวคิดความมุ่งมั่นและการกระทำในปัจจุบันเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่รู้ได้ด้วยตัวเองมากที่สุดนะคะ คือเวลาที่เราเมื่อไหร่เราทำมันเป็นธรรมชาติอันนั้นแหละ เออ คือมันติดเข้าไปเป็นวินัยในเรื่องนั้นๆของเราแล้ว คือไม่ทำไม่ได้แล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ อันนั้นแหละคือมันติดแล้วนะ เราจะเป็นคนที่รู้เองและก็วินัยเนี่ยก็จะเป็นนิสัยที่ช่วยควบคุมให้เราทำในสิ่งที่เราต้องทำ แม้จะไม่อยาก อยากหรือไม่อยากไม่เป็นไร แต่วินัยจะเป็นตัวที่ทำให้เราทำสิ่งนั้น ก็คือ control อีกแล้วคำว่า self control เข้ามาอีกแล้ว เห็นไหมคะ การฝึกวินัยที่ดีแล้วก็ยั่งยืนเนี่ยนะคะ พี่ผิงอยากจะเน้นเลยเนาะว่าถ้ามันเกิดมาจาก inner ของเรานะคะ ภายในของเราเนี่ย มันจะติดทนนาน แล้วมันไม่ฝืน มันจะไม่รู้สึกเหมือนโดนบังคับ มันจะทำด้วยความแฮปปี้เนาะ มีความสุขกับมัน อ่า แล้วอย่างเงี้ยจะทำได้ได้นาน เพราะฉะนั้นอยากจะบอกเลยว่าวินัยจึงเป็นรากฐานในชีวิตที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขและความสำเร็จนะคะ คนเราเริ่มต้นที่ก้าวเล็กๆก้าวหนึ่งก่อนจะก้าวกระโดดเสมอ อย่าคิดว่านะคะ การเริ่มต้นทำอะไรในสิ่งเล็กน้อยนั้นไม่สำคัญ เพราะคนที่ทำเรื่องใหญ่ได้นี่แหละ คือคนที่ทำเรื่องเล็กน้อยใกล้ตัวได้แล้วนั่นเอง ถ้าอยากจะใหญ่ต้องเริ่มต้นจากเล็ก นะคะ การฝึกวินัยลองเริ่มต้นจากเรื่องใกล้ตัวในชีวิตประจำวันค่ะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นสู่การมีวินัยในเรื่องที่ยากขึ้นในอนาคตได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วอยากลองไปทำกันดู หรือยัง ห้า ขั้นปั้นวินัยเนาะ อาจจะลองเลือกนิสัยที่เราอยากจะสร้างขึ้นมาสักหนึ่งอย่างก่อนนะคะ อย่าไปเยอะเกินไปกับตัวเองนะ เอาแค่หนึ่งอย่าง ทำทีละอย่าง ค่อยๆทำ ค่อยๆ เอ่อ ก้าวไปทีละก้าวเนาะ แต่แค่ว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะทำแล้วเราก็จงลงมือทำนะคะ just do it เลยเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเวลามันก็ไม่รอเราแล้วนะคะ อ่า ถ้าเกิดสนใจเนื้อหาประเภทนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตาม podcast ช่อง Klaoshow ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ